สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันนะครับผมในช่วงสายๆนะครับ วันเสาร์นะครับที่2ธันวาคมนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับที่ผ่านมาก็ หลายๆท่านก็น่าจะทราบผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รางวัลที่1นะครับผมก็คือ251097เลขท้าย2ตัวล่างคือ91นะครับ ก็ ถูกในชุด2ตัวบนนะครับ2ตัวล่างนี้ก็วางแนวทางไว้ไม่ถูกนะครับ เมื่อวานวันที่1นะครับผมก็ไม่ได้ลงแนวทางให้เลยนะครับเพราะว่าระบบในการทำงานนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะโดนไวรัสก็เลยไม่สามารถ มาลงคลิปได้นะครับผมก็มีปัญหาวุ่นกันวัน2วันนะครับ สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มก็น่าจะทราบดีนะครับลงแนวทางไม่ได้เลยเนาะวัน ที่1ที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้ก็จะมา ลงแนวทางว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับหลังจากที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ ในชุดสรุปนะครับผมก็มี ทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เมื่อวานวันที่1ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ลงเลขไหลให้เลยนะครับผมว่าระบบในการทำงานมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ แต่ในชุดสรุปที่ผมลงให้เมื่อหลายวันที่แล้วนะครับมันก็เข้าอยู่นะครับ ในชุดสรุปใบนี้ใช่ไหมวิ่งบนผมให้วิ่ง90คือมันต้องมีนะ9กับ0นะก็มาทั้ง2ตัวนะครับ มาทั้ง9มาทั้ง0นะครับ0เนี่ยมันไปอยู่หลักร้อยนะครับ0ไปอยู่หลักร้อย ในชุด2ตัวเนี่ยผมจะเน้นอยู่ที่97 79นะครับ แต่ว่ามันออกตัวกลับนะครับมันออก0 0ออก097นะครับ2ตัวล่างคือ91นะครับในชุด2ตัวล่างนี่ไม่ถูกนะครับวางแนวทางไว้ไม่ถูก แต่ในชุด2ตัวบนนี่นะครับก็ถือว่ามาถูกทางอยู่เนาะแต่เสียดาย ในตำแหน่งหลักร้อยไม่ได้วางเลข0ไว้นะผมไปวางไว้เลข8นะครับ ถ้าเอาสูตร01วางในตำแหน่งหลักร้อยนี้ ก็อาจจะได้ตัวกลับนะครับอันนี้มีแค่179คือชุด2ตัวบนเนี่ยผมเน้นอยู่ที่79เนาะสมาชิกอยู่ในกลุ่ม VIP ก็จะเห็นเลยนะครับว่าเน้นให้เม็ดเดียวนะครับคือ79แต่มันออกตัวกลับ97นะครับมันออก97ถือว่าเข้านะครับถึงแม้มันจะเป็นตัวกลับนะครับ ส่วน ตัวเดียวบนล่างแล้วก็เลขเงินล้านก็งวดนี้เข้านะครับหลังจากที่ หลุดมาหลายงวดนะครับเลขวิ่งเงินล้านนะครับเข้าอยู่ที่097เข้าในชุดหลักหน่วยนะครับเข้าที่หลักหน่วยบน เลข7ส่วนเลข9ตัวเดียวบนล่างเนี่ยนะครับ มาทั้งบน มาทั้งล่างนะครับรูดก็ เข้าที่เลข9เลข0อยู่ที่หลักร้อยไม่นับนะครับ มันออก0 0 9 7 9 1นะครับตัวเดียวบนล่างนะเลข9เนี่ย มาทั้งบนมาทั้งล่างนะ9ก็10บน แล้วก็9 10ล่างด้วยนะครับตัวรูดก็เข้าเฉพาะเลข9นะครับ ตัวรูดเนี่ยเข้าเลข9ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนใบดำนะครับไม่เข้านะครับมันเข้าเฉพาะเลข0ตัวเดียวเลข4มันไม่มานะครับอันนี้ก็มีแค่0 1 0 9นะครับ มีแค่0 4 9เนาะถ้าเป็น0 7 9เนี่ยน่าจะได้นะครับ มันก็ไม่ได้ แนวทางก็ ทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ต้องเลือกเอานะอย่างสูตรหน่วยล่างชน2สูตรสูตรนี้นะงวดก่อนยังเข้าที่เลข4งวดนี้ตัวที่ชนมันไม่มานะ มันออก91ตัวที่เข้านะครับก็คือ แต้มมัน หน่วยล่าง นะครับหน่วยล่างก็คือเลข1มันเข้าในสูตรที่1นะครับมันเข้าในสูตรที่1สูตรที่2เนี่ย หลุด สูตรที่1ก็คือ นี่701 701มันเข้าสูตรแรกในสูตรที่1นะครับ ร้อยท้ายเข้าที่1เทียบบวก3บวก1งวดใหม่นะครับงวดใหม่ก็ไม่ได้ยากนะสูตรนี้นี่ หลักร้อยท้าย ร้อยท้ายครั้งที่1นะครับก็คือเลข2ก็เอาเลข2วาง แล้วบวก3บวก1 2บวก3ได้5 5บวก1ได้6นี่นะครับ ก็จะได้หลักหน่วยล่าง3ตัว ที่ยังเดินอยู่ในสูตรที่1นะครับ2 5 6นะครับในงวดหน้าไม่รู้จะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ส่วนสูตรที่2ไม่รู้มันจะเข้าหรือจะหลุดเนาะ10ล่าง บวกร้อยท้ายที่1บวก10ท้ายที่2 10ล่างเลข9ร้อยท้ายที่1 2 9 10 11 11บวก10ท้าย12บวก9ก็เป็น20 20 21 22ได้เลข2 2 3 2 3 4นะครับก็ไม่รู้จะเข้าหรือจะหลุดนะครับดังนั้นก็ตามสูตรที่1ไว้ก่อนนะครับตามสูตรที่1ไว้ก่อน อันนี้ข้ามไปนะครับสูตรนี้ วิ่งบนง่ายๆสูตรนี้หลุดนะครับไม่เข้า 0 0 9 7 0 9 7งวดนี้มันก็ถึงเวลาหลุดนะครับไม่เข้า ไม่มีทั้ง3ไม่มีทั้ง4นะครับ3 4ในติดสูตรดับหมดนะครับ3กับ4ในติดสูตรดับหมด จากนั้นสังเกตได้เลยว่าในชุด3ตัวบนของผมจะไม่มี3จะไม่มี4นะครับผมจะไปเน้นที่79นะครับไปเน้น79หรือ90มันจะไม่มี3ไม่มี4มันติดสูตรดับนะครับ3กับ4เพราะว่าสูตรมันเข้ายาวมาเป็น10กว่างวดแล้วนะครับ อันนี้สูตรเก่าเนาะอันนี้ไม่เข้า3ตัวบน4ชุดตรงนะครับสูตรเก่าในตำแหน่ง หลัก10นี่ยังเดินนะครับหลัก10นี่ยังเดินนะครับ หลัก10เข้าที่เลข9ตัวเดิมนะครับ097นะครับคือเลขที่ออก หลัก10สูตรนี้เนี่ยก็ยังเข้าอยู่นะครับถึงแม้งวดที่ผ่านมาหลัก มันเข้าแค่หลักเดียวเนาะนะครับในชุด3ตัวบน4ชุดตรงนะครับ แต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาไปจับ คู่กับหลักหน่วยนะครับ สูตรนี้เข้ามาดูว่างวดใหม่ จะได้เลขอะไรนะครับโอ้ตัวเลขเยอะเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวค่อยคำนวณแล้วกันนะครับมันบวกกันหลายหลักมันจะช้านะ หลักร้อยระยะยาวก็ไม่เข้านะครับ5 6 8 0 9 7นะหลุดนะมัน18งวดแล้วนะ17 18งวดแล้วมันก็หลุดเป็นธรรมดานะครับ10ล่าง2ตัวก็ไม่เข้าเนาะมันออก91นะครับ91ถ้าไม่เข้านี่ข้ามไปก่อนเลยนะครับ แต้มรวมนี่เข้านะครับแต้มรวม2ตัวล่างสูตรเก่านะครับ แต้มรวม2ตัวล่างสูตรเก่า สูตรแรกนี้หลุดไปแล้วนะสูตรเก่านี้ยังเดินนะสูตรที่2แล้วก็ออก91 9บวก1ได้10แต้ม0นะครับ แต้ม0ก็จะเข้าในตัวที่1นี่นะครับแต้ม0งวดหน้าสูตรนี้ อยู่ในสูตรที่2นะครับอยู่ในสูตรที่2 หมื่น หมื่นบวก10บนลองดูสักหน่อยดิหมื่น หมื่นเลข5 10บนเลข9 5บวก9หน่วยบน4ครั้งนะครับ4 7 28บวก28บวก10ล่าง10ล่างเลข9บวก9แล้วบวกร้อยท้าย ครั้งที่2 2ครั้งนะครับร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งคือเลข0นะ บวก0และบวก7บวก7คงที่5บวก9ได้14นะครับ14บวก8ได้22 22เป็น42 42บวก9 51 51บวก7 58ได้เลข8ตัวแรกสูตรบวก3 8 3 11นะครับ ได้8 1งวดหน้านะครับแต้มรวม2ตัวล่างสูตรเก่านะครับแต้มรวม2ตัวล่างท่านผู้ชมก็เก็บไว้เป็นข้อมูลก่อนนะครับ งวดหน้าได้8 1นะครับดังนั้นหลัก10หลักหน่วยล่าง บวกกันแล้วจะต้องได้8หรือได้1แต่ ก็ไม่รู้ว่าสูตรมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะเพราะว่าสูตรมันก็เข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11งวดแล้วนะครับดังนั้นมันก็มีความเสี่ยงที่มันจะหลุดได้เหมือนกันนะครับดังนั้นท่านผู้ชม ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับรอดูว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะ หน่วยบนชน2สูตรสูตรนี้ก็เข้านะครับ สูตรนี้เข้านะ นี่ถ้าเอาไปจับคู่กับหลัก10นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปจับ2สูตรนี้ให้นะ นี่เลข7นะครับ0 0 9 7ถ้าไปจับคู่กันกับสูตรหลัก10เมื่อกี้นี่น่าจะลงตัวเนาะ ผมดูหาหลัก10ก่อน หลัก10เมื่อกี้ มันเข้าเฉพาะหลัก10เมื่อกี้มันเข้าเฉพาะหลักหน่วย นี่นะครับ สูตรนี้เนี่ยจะเข้าเฉพาะหลัก10นะครับ9กับ1มาหลัก10บน หลัก10ในสูตรที่2ถ้ามันจับคู่กับหลักหน่วยสูตรนี้เนี่ยหน่วยบนชน2สูตร งวดหน้าก็น่าจะ มีลุ้นเหมือนกันเดี๋ยวจบจากคลิปนี้ผมจะนำ2สูตรนี้มาจับให้นะครับ ว่ามันจะได้เลขอะไรเนาะ อันนี้ผ่านไปก่อนเดี๋ยวค่อยบวกนะครับเดี๋ยวมันจะใช้เวลาหลายนาทีนะครับ ข้ามไปดูสูตรอื่นก่อนว่ามีอันไหนเข้าบ้างนะ วิ่งบน2ตัวสูตรนี้ก็เข้าอีกนะครับ คือ9 0 9 7นะครับ เข้าที่เลข9คือเลข9งวดนี้มันเป็นเลขเด่นนะครับมันเป็นเลขเด่น นะครับบนล่างเลยนะครับแม้แต่สูตรตัวเดียวบนล่างเห็นไหมครับ สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มก็จะเห็นแล้วนะผมให้สูตรพวกนี้ลงให้ดูหมดเลยนะครับไม่ได้หวงสูตรนะสมาชิกอยู่ในกลุ่มก็เห็นอยู่ ลองมาดูสูตรวิ่งบนสูตรนี้นะมันบวกกันไม่ได้ยากนะก็เอา0 0 9 7ตั้งแล้วก็91วิธีการคำนวณสูตรนี้ไม่ได้ยากนะร้อยบนบวกหน่วยบนบวก9นะครับ ร้อยบน บวกหน่วยบน0บวก7บวก9คงที่นะครับ7บวก9ได้16งวดหน้าสูตรนี้ได้67แต่ก็ไม่รู้มันจะมาหรือมันจะหลุดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเทียบกับสูตรที่ท่านผู้ชมมีนะครับว่ามัน จะมาไหมนะ คู่คี่หน่วยบนนะครับคู่คี่หน่วยบนสูตรนี้ งวดก่อนก็เข้านะครับ0มาในตำแหน่งหลักหน่วยมันเป็นเลขคู่ งวดนี้ได้เลข5ก็เป็นเลขคี่นะครับ และหลักหน่วยก็ออกเป็นเลขคี่นะครับ0 0 9 7นะครับ สูตรนี้ก็ สำคัญเหมือนกันเนาะ ถ้ามันเข้านะครับถ้ามันไม่หลุด งวดหน้า เอาหมื่นบวกร้อยบน บวกหน่วยบนบวก10ล่างก็ไม่ได้ยากนะครับ หมื่นบวกร้อย5บวก0นะครับ5บวก0ได้5บวกหน่วยบนเลข7 5บวก7ได้12 12นะบวก10ล่าง12บวก9ได้21ได้1ได้1นะครับได้1ดังนั้นหลักหน่วยบนงวดหน้า ได้เลขคี่ ได้เลขคี่นะครับ แต่ไม่รู้จะเข้าหรือจะหลุดนะครับถ้าสูตรมันยังเดินอยู่ก็อาจจะมาเลขคี่แต่ถ้าสูตรหลุดเมื่อไหร่ก็อาจจะเป็นเลขคู่นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูก่อนนะครับคู่คี่หน่วยบนนะครับ มันก็แม่นมาหลายงวดนะครับนี่ตั้งแต่72 872มานะครับยังไม่หลุดเลยนะสถิติเดินดีมากนะคู่คี่หน่วยบนนะครับ งวดหน้าได้เลขคี่นะครับก็เก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมก็จะลงรวมๆไปหลายๆสูตรนะครับ บางสูตรไหนที่หลุดไปก็จะข้ามไปนะคู่คี่หน่วยล่างนะครับ คู่คี่หลักหน่วยล่างมันหลุดไปตั้งแต่งวดก่อนเนาะอันนี้ข้ามไปเลยนะครับ1 1 4งวดก่อนนะหลุดนะครับไม่เข้า วิ่งบนชน2สูตรสูตรนี้เนี่ยจะมาหลักร้อยนะ สูตรนี้มาหลักร้อยก็คือ0 097นะครับ097 097เข้าเลข0ในตำแหน่งร้อยบนนะครับ เข้า0ในตำแหน่งร้อยบน งวดใหม่ อยู่ในสูตรที่2นะครับ10บนบวกหน่วยหน้าครั้งที่1ผมจะลองบวกแบบเร็วๆเนาะ10บน 10บน9หน่วยหน้าครั้งที่1 5หน่วยหน้าครั้งที่2 5ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง2 3 6 10ท้ายครั้งที่1 8หน่วยท้ายครั้งที่1 0บวก7บวก7คงที่10 19 19บวก6 25 25บวก8 33 33บวก7 40นะครับได้0 0 1ตัวเดิมนะครับได้ตัวเดิมนะครับ งวดหน้าได้0ได้1อันนี้เป็นสูตรวิ่งบนสูตรเดิมสูตรเก่า โค้งสุดท้ายวิ่งบนจน2สูตรนะครับมันเข้าอยู่ในสูตรที่2ที่ยังเดินอยู่นะครับสูตรแรกหลุดไปไม่คำนวณนะครับ ได้0 1นะครับเก็บข้อมูลไว้ก่อนแล้วกันนะครับนี่จะข้ามไปสูตรอื่นก่อนนะ วิ่งล่างตัวเดียวนะวิ่งล่างตัวเดียวที่ลงให้3สูตร ผลปรากฏว่าเข้าสูตรเดียวนะครับเข้าสูตรเดียว91 91เนี่ยเข้าในสูตรที่1เลข9เข้าในสูตรที่1เลข9เลข6 2สูตรก็ หลุดไปนะครับ สูตรนี้เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีสูตรใหม่ ลงให้ดูอีกนะอันนี้จะขอข้าม ไปก่อน ร้อยบน2ตัวไม่เข้านะครับอันนี้ไม่มีเลข0ข้ามไปเลยนะ วิ่งบนตัวเดียวมา10หน่วยสูตรนี้ก็แม่นนะเข้า2สูตรนะ0 097นะครับ เข้าเลข9ในตำแหน่งหลัก10นะครับ เข้าเลข9ทั้ง2สูตร เลข5เลข5หลุดนะครับ สูตรนี้ เดี๋ยวค่อยไปคำนวณให้ในคลิปต่อไปนะครับมันบวกกันหลายหลักใช้เวลานานนะ2ตัวบน4ชุดตรงๆนะครับ อันนี้เข้าตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับ79 มันออก0 097แต่สูตรมันได้79นะครับมันออกสลับกันนะ ออกตัวกลับ10ล่างตัวเดียวนะครับ10ล่างตัวเดียวนี่สูตรนี้เข้านะครับ นี่ได้เลข9ก็คือ91นั่นเองนะ วิธีการคำนวณดูตามนี้นะ ส่วนอีกสูตรหนึ่ง หน่วยล่างตัวเดียว สูตรนี้ สูตรนี้นะครับ หน่วยล่างตัวเดียวเนี่ยสูตรนี้มันได้เลข8ไม่เข้านะครับ91แต้มรวม2ตัวบน2สูตรนี้เข้าพอดีนะครับคือผมชอบแต้ม6แต้มรวม2ตัวบนนี่เข้าเยอะมากนะครับสูตรนี้นี่มันชนที่เลข6นี่เยอะมาก2สูตรนี้เข้าที่เลข6นะ คือ0 0 9 7 9ในบวก7ได้16นะครับ16ก็คือเข้านะครับเลข6วิธีคำนวณดูตามนี้นะครับคลิปนี้สูตรนี้เดี๋ยวค่อยไปบวกให้ทีหลังนะครับ แต้มรวม2ตัวบน2ตัวล่าง4ชุดตรงนะครับไม่เข้านะครับออก91 91ในนี้ เลือกสูตรมาไม่ถูกนะครับผิด แต่สูตรที่ มี91 91นี่มีอยู่นะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีนะครับ5127 5127เลือกไม่ถูกเนาะ5127นี้น่าจะอยู่นี่5127นี่คือสูตรนี้51 1749นี่สูตร2ตัวล่างหรือเปล่า2ตัวล่าง4ชุดตรงอ๋อ10หน่วยอันนี้10หน่วย อันนี้สูตรวิ่ง คนละสูตรกัน10ล่าง อ๋อ51 51คือสูตรนี้51คือสูตรนี้หลุดไปแล้วนะครับ ส่วน51กับ27 27น่าจะอีกสูตรนึง เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวหาดูให้ใหม่แล้วกันนะครับ อยู่เล่มไหนไม่รู้ ส่วนอีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้ข้ามไปก่อน วิ่งล่างระยะยาวนะครับวิ่งล่างระยะยาวนี่ก็เข้า2สูตรนะ เข้าเลข9 91ส่วนสูตร70ไม่เข้านะครับ นึกว่า7จะมาก็ไม่มานะมาคู่กัน1 2สูตรนี้วิธีการคำนวณก็ดูตามนี้นะครับ สูตรที่1กับสูตรที่3ที่เข้านะครับ สูตรที่2หลุด2ตัวล่างชุดเดียว57นี่ก็ไม่เข้านะครับเป็นเลข9มานะ10ล่างตัวเดียวมันก็ได้เลข9อยู่แต่ผมก็นึกว่ามันจะอยู่ที่ข้างบนอย่างเดียวนะมันมาทั้งบนทั้งล่างนะ นี่ไม่เข้านะ2ตัวบนชุดเดียวนี่มันเข้าตัวกลับนะครับ0 0 9 7เนี่ยถ้างวดเมื่อกี้นี่ผมไปเอาเน้นหลัก10บนเป็นเลข9นี่สงสัยจะถูก นะ แต่ไปชอบเลข7เป็นหลัก10หลักหน่วยชอบเลข9มากกว่านะ อันนี้ผมก็ถือว่าไม่เข้านะเพราะว่ามันออกสลับกันนะมันออกสลับกัน2ตัวบนชุดเดียวมันต้องเป็น97นะ ไม่ถูก แต้มรวม2ตัวล่าง91อันนี้ไม่เข้านะเข้าในสูตร2ตัวนะครับ91อันนี้ไม่เข้าสูตร3ตัวไม่เข้า สูตร2ตัวที่เป็น03นะเข้านะครับ นี่ตัวนี้สูตรนี้นี่สุดยอดนะครับ ตัวเดียวบนล่างนะครับตัวเดียวบนล่างสูตรนี้นี่ถือว่า เข้ามาหลายงวดมากนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17แล้วก็18นะครับ งวดที่18โนยังเหนียวแน่นนะสูตรนี้นะครับ นี่ 0 0 9 7 9 1 เลข9นะมาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับยึดอยู่ในหลัก10ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเข้ามา18งวดรวดนะสูตรนี้ถือว่าสุดยอดนะท่านผู้ชมก็ลอง เก็บข้อมูลเอาไว้ไปคำนวณงวดหน้าเดี๋ยวผมค่อยคำนวณให้ดูอีกทีนะครับ มันจะใช้เวลานานนะ20กว่านาทีแล้วนะครับข้ามไปดูสูตรอื่นก่อนแต้มรวม3ตัวบนนะครับแต้มรวม3ตัวบนมันออก097นะครับมันเข้าแค่สูตรเดียวนะนี่ สูตรไหนเข้าท่านผู้ชมก็เลือกนำไปใช้งานเอานะครับสูตรไหนไม่เข้าผมก็จะผ่านไปก่อน0บวก9บวก7รวมกันได้16นะครับแต้ม6 7 2 9ไม่มี6กับ7นี่มันเข้าสูตรนี้เข้าในสูตรที่1เข้าแต้ม6ตรงนี้นะครับแต้มเดียวกันกับ2ตัวบนเลยนะ อันนี้แต่นี่เป็นสูตรแต้มรวม3ตัวนะครับแต้มรวม3ตัว ก็ได้แต้ม6เหมือนกันครับ สูตรที่เข้าคือสูตรที่1นะครับอันนี้ก็อาจจะแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปคำนวณให้อีกที3ตัวบนชุดเดียวนะครับวันนี้มันก็เสียดายเนาะ0 0 9 7นะครับ งวดนี้ คือผมชอบ9779นะมากนะครับแต่ว่าไปวางตำแหน่งผิด สลับกันนะครับ มันไปออก097เนาะไปเน้น79ก็ถือว่าไม่ผ่านนะผิด ไม่ถูกหลักนี่ผมก็ไม่ให้ผ่านเนาะ10บนบวก10ล่างตัวเดียวก็ได้เลข5ก็ไม่เข้า10ล่างตัวเดียวเลข5ก็ไม่เข้านะครับ10บนชน2สูตรอันนี้ก็ไม่เข้า อันไหนไม่เข้านี้ผมผ่านไปเลยนะ100บนอันนี้ก็ไม่เข้า อ๋อไม่เข้าครับพอแล้วหมดครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะลงแนวทาง สูตรที่ มันเข้าแล้วจะมาจับคู่ให้นะ คลิปนี้ก็ใช้เวลาไป26นาทีแล้วนะครับ ก็น่าจะพอก่อน <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อซะก่อนนะครับดังนั้นก็ สรุปช่วงท้ายนะครับ สูตรก็มีทั้งเข้าแล้วก็ทั้งหลุดปะปนกันไปนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็เลือกเอาเฉพาะสูตรที่มันยังเข้าอยู่นะไปใช้งานนะสูตรไหนมันหลุดไป เดี๋ยวผมก็จะหาสูตรใหม่มาลงให้ดูอีกทีนะ ถ้าชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ แนวทางไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวไหนนะครับ อยู่ที่ดวงล้วนๆว่าจะเลือกสูตรถูกไหมนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ